สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว TimeToReview ทุกคนนะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ follower ด้วยนะคะ ที่ห่างหายไปนานมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะดิวก็จะมาแนะนำ item ที่น่าใช้ในต้นปี หกสิบสี่ นี้กันค่ะ ไปดูกันเลย เนื่องด้วยตอนนี้นะคะเป็นยุคโควิดด้วยแล้วก็ มี พี เอ็ม สองจุดห้า พ่วงมาด้วยนะคะ อวัยวะที่ สามสิบสาม ของเราก็คือจะต้องเป็นแมสนั่นเองนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาแบบเดียวกับดิวนะคะ คือการแพ้แมสนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นสิวเห่อขึ้นมาหน้ามันมาก แล้วก็ผิวอ่อนแอลงนะคะ ก็วันนี้ดิวก็จะมาแนะนำ item ที่ใช้แล้วหน้าดิวดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกับใช้กับผิวหน้าผิวตัว แล้วก็แชมพูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตัวแรกที่ดิวจะแนะนำเลยนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลยวิปโฟมล้างหน้าเซนิกะ Perfect Whip ค่ะ อันนี้ก็คือหลอดเก่านะคะ ใช้หมดเกลี้ยงพอดีเลยไปจัดหลอดใหม่มา และตัวนี้นะคะก็จะเป็นโฉมใหม่ของเขานั่นเองค่ะ จะแบบดูดีน่าใช้มากๆเลย feel แบบ look คุณหนูนะคะ เด่นสง่าเตะตาอยู่บน shelf นะคะ หาง่ายแล้วก็หยิบไม่ผิดแน่นอนค่ะ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ที่พกพาสะดวกแล้วก็ใช้ง่ายค่ะ วิปโฟมของเขานะคะ หนานุ่มและละเอียดแน่นนุ่มที่จะช่วยลดการเสียดสีขณะล้างหน้าที่เป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอย แถมฟองโฟมอนูละเอียดเนี่ยยังช่วยเข้าไปทำความสะอาดได้อย่างดีมากอีกด้วย กลิ่นวิปโฟมเนี่ยหอมสดชื่นมากๆเลยค่ะ ตอนล้างหน้าเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าสะอาดหมดจด ยิ่งช่วงนี้นะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า มาเยอะเลย ต้องเลือกใช้โฟมล้างหน้าที่ช่วยขจัดฝุ่นควันที่ตกค้างบนผิวให้ออกไปค่ะ หลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ หน้าเราก็คือแบบไม่เอียดไม่แห้งตึงแต่กลับชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ ด้วยสารสกัดจากเจ็ดมอยเจอไรเซอร์นั่นเอง ใช้แล้วผิวหน้าของดิวเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ลดสิวลดการอุดตันได้ดีมากด้วยนะคะ หลอดใหญ่สะใจนะคะ ใช้แบบนานๆไปเลยนะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณภาพเนี่ยเกินราคาไปเยอะเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะ ดิวก็ใช้ติดต่อกันมาประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วนะคะ ได้มาจากใน Shopee ค่ะ จะเป็น cleansing นะคะของ Plantnery ที ทรี Cleansing Water นั่นเองนะคะ เป็น cleansing แบบน้ำนะคะ ที่สามารถเช็ดเครื่องสำอางแล้วก็สิ่งสกปรกนะคะ ได้ในขั้นตอนเดียวค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสารสกัดเข้มข้นจาก ที ที ที่จะช่วยลดสิว ลดการอุดตัน แล้วก็ลดการอักเสบ พร้อมทั้งยังกระชับรูขุมขนเนี่ยให้เล็กลงอีกด้วยค่ะ เวลาใช้ก็เท cleansing เนี่ยนะคะ ลงบนสำลีพอประมาณ แล้วก็ลูบไปให้ทั่วผิวหน้านะคะ จนสิ่งสกปรกออกหมดค่ะ กลิ่นของเขานะคะ ก็จะเย็นๆ หอมทีทีมากๆเลยค่ะ ใช้แล้วไม่รู้สึกระคายเคืองผิวเลยนะ ตัวนี้นะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะเขาไม่ผสมแอลกอฮอล์น้ำหอม ซิลิโคน แล้วก็พาราเบนนะคะ ขนาดนะคะ สามร้อยมิลลิลิตร ใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ราคาเนี่ยน่ารักมาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ไอเทมต่อมานะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยดิวใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็น สอง ตัวนี้เลยเขาใช้คู่กันนะคะ work มากๆ จะเป็นของแบรนด์ Skin Plant นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเจลแต้มสิวค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบ Acne Oil นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวขอแนะนำเจลแต้มสิวก่อนละกันนะคะ Skin Plant Acne Gel ตัวนี้นะคะ เขาก็เคลมเลยว่าตัดจบทุกวงจรสิวนะคะ สามารถใช้กับสิวได้ทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวไม่มีหัว สิวอุดตัน สิวผดนะคะ หรือแม้กระทั่งบริเวณที่เกิดสิวซ้ำๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ สามารถทาได้ทั้งหน้าเลยนะคะ แล้วแล้วตัวนี้นะคะ เวลาที่ดิวไปกดสิวหรือว่าไปทำเลเซอร์มานะคะ แต้มไว้ตรงบริเวณที่ไปทำเนี่ยก็คือลดการอักเสบได้ดีมาก แล้วก็ฟื้นฟูผิวเร็วมากๆนะคะ ไม่ทิ้งรอยด้วยค่ะ แล้วแพ็กเกจของเขานะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องใช้นิ้วสัมผัสกับใบหน้าด้วยนะคะ พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกมากๆ ส่วนเนื้อเจลนะคะ จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะ หอมกลิ่นทีทีสดชื่นมากๆ และนี่นะคะก็คือผลลัพธ์จากการใช้เจ้าเจลแต้มสิวของ Skin Plants เป็นเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ สิวเริ่มไม่ค่อยขึ้น แล้วก็รอยเริ่มจางลงรูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นด้วยนะคะ บอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ และอีกตัวนะคะ ขวดเล็กๆ จิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้นะคะ Skin Plants Organic ที ที Acne Oil นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีสารสกัดจากน้ำมัน ที ที เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งมีความเข้มข้นมากๆ แล้วก็สารพัดประโยชน์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถแก้เชื้อราได้ขจัดรังแคบนหนังศีรษะได้นะคะ หรือแม้กระทั่งกลิ่นเท้าของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าเราจะมาใช้กับสิวเนี่ย ตัวนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งแบคทีเรียได้ดีมากๆอีกด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะดิวแนะนำให้ใช้เฉพาะจุดเท่านั้นนะคะ แต้มเฉพาะบริเวณที่เป็นสิวอะไรอย่างนี้พอนะคะ ไม่ต้องใช้ทั่วหน้านะคะ เพราะว่าเข้มข้นมากๆนะคะ ใช้แบบ cotton bud นะคะ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มไปบริเวณที่แบบเราต้องการใช้เท่านั้นนะคะ ลองไปแต้มสิวอักเสบนะคะ จะมีความรู้สึกว่ายุบยิบนิดๆ แล้วก็ตื่นมาเนี่ยคือสิวยุบเลยยุบแบบเร็วมากหัวหลุดแล้วคือสิวแห้งเลยคือเลิศมาก แต้มไว้แค่นิดเดียวเลยนะ แล้วกลิ่นหอมทีทีมากๆค่ะ เย็นๆสดชื่นสุดๆเลยค่ะ มาถึงตัวที่สี่แล้วนะคะ เป็นลูกหลักของดิวอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็คือ Kiehl's Powerful Strength Line Reducing Concentrate ตัวนี้นี่เองค่ะ เรื่องรอยแดงรอยดำนะคะ ดิวไว้ใจตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้องทำให้ผิวหน้าของดิวดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกระชับรูขุมขนหน้าเนียนนุ่มนะคะ ผิวแข็งแรงขึ้นคือตัวนี้เลย ซึ่งก็แน่นอนนะคะ สารสกัดหลักๆของเขาตัวนี้ก็คือจะเป็นวิตามินซีนั่นเอง แต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีวิตามินซีเข้มข้นมากถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็คือถือว่าเยอะมากๆเลยนะทุกคน ดิวใช้ตัวนี้ทุกวันเลยนะ แล้วก็ใช้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลย คือถ้าใช้น้องเขาแบบใช้เป็นปกติประจำวันแบบไม่ได้ไปเลเซอร์มาไม่ได้ไปกดสิวมานะคะ ก็คือใช้แล้วคือจะหน้าขาวใสแล้วก็เนียนนุ่มมากๆรูขุมขนกระชับมาก ส่วนถ้าวันไหนที่ดิวไปเลเซอร์หรือกดสิวมา ใช้ตัวนี้ก็ลดการอักเสบได้ดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็รอยเนี่ยจะจางลงเร็วมากๆ ถือว่าตัวนี้นะคะฮีลผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนด้วยค่ะสำหรับใครที่แบบเจอปัญหารอยแดงรอยดำดิวแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ใช้ดีมาก ต่อมานะคะก็จะเป็นโลชั่นตัวนี้เลยนะคะ ที่ดิวกำลังอินมากๆๆตอนนี้นะคะ ตัวนี้ Nivea Oil in Lotion Cherry Blossom Plus Jojoba นะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นโลชั่นที่ผสานกับ oil บำรุงผิวนะคะ ที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้อย่างยาวนานมากขึ้นค่ะ ด้วยความที่ตัวนี้นะคะ เขามี oil ผสมอยู่ด้วยนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกเวลาทาไปเนี่ย ผิวเรานี่ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะไม่รู้สึกแบบตอนที่ทาโลชั่นแล้วแบบปุ๊บแล้วหายไปเลยแบบนี้คือเรายังรู้สึกว่าผิวเรายังชุ่มชื้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อโลชั่นของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อโลชั่นเนี่ยค่อนข้างจะเกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมเข้าผิวได้ไวมากๆนะคะ กลิ่นหอม cherry blossom มากๆเลยนะคะ จะเป็นกลิ่นแบบแนวหอมหวาน แล้วก็ดมได้แบบไม่เบื่อเลยค่ะ กลิ่นติดผิวได้นานพอสมควรนะคะ ซึ่งส่วนตัวดิวแล้วเนี่ยดิวเป็นคนผิวตัวเนี่ยแห้งมากเลยนะคะ ใช้ตัวนี้นะก็คือผิวนุ่มขึ้นเยอะมากแล้วก็ ชุ่มชื้นตลอดทั้งวันเลยค่ะ ขวดนี้นะคะก็ใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ ขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ ก็ราคาแบบ น่ารักมากด้วยนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็ขอแนะนำแชมพูสำหรับคนที่หนังศีรษะมันง่ายแบบดิวกันหน่อยนะคะ ก็คือจะเป็นของตัวนี้เลย Herbal Essence Repair Argan Oil of Morocco นะคะ อันนี้ก็จะบอกเลยว่าตัดสินใจซื้อเพราะกลิ่นล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่าหอมมาก มันจะเป็นกลิ่นแบบหอมหวานแล้วก็ไม่เลี่ยนอะ แล้วก็คือพอตอนใช้อ่ะกลิ่นติดผมได้ดีมากๆเลยนะคะ อยู่แบบนานสุดๆก็ประมาณสองวันเลยอะทุกคน กลิ่นนี้นะคะคือจะเป็นแบบกลิ่นที่ไม่ฉุนผู้ชายก็สามารถใช้ได้ด้วยนะ แล้วพอตอนซื้ออะตัดสินใจซื้อจากกลิ่นใช่ไหมแต่พอใช้จริงๆแล้วอะคือผมสภาพผมดิวอะคือดีขึ้นกว่าตอนแรกมากเลย เพราะตอนแรกอะคือแห้งเสียตรงปลายเนี่ยคือแห้งเสียมาก แต่พอใช้ตัวนี้เป็นประจำอะคือรู้สึกได้เลยว่าแบบ ผมของเราแบบไม่แห้งเสียเท่าแต่ก่อน แล้วก็ดูแบบชุ่มชื่นจัดทรงง่ายมากขึ้น แล้วก็เงางามขึ้นด้วยนะคะ ขนาดประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ สองร้อย ต้นๆนะคะ ซื้อได้ทั้งออนไลน์แล้วก็แบบพวกวัตสันอะไรเงี้ยมีหมดเลยสำหรับวันนี้นะคะดิวก็ได้แนะนำ item ที่น่าใช้ในต้นปี หกสี่ นี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หก ตัวนี้เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ